ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วร่วมกับเฉพาะกิจอรัญประเทศสกัดจับ แปด ชาวบังคลาเทศหิวโซลอบเข้าไทยช่องธรรมชาติ โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมลาดตระเวนมาถึงป่าละเมาะ พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย ลักษณะเป็นชาวต่างชาติจำนวนหลายคน หลบซ่อนตัว จึงนำกำลังเข้าปิดล้อม ตรวจพบว่าเป็นชาวบังคลาเทศจำนวน แปด นาย พร้อมกระเป๋าสัมภาระ จึงเข้าตรวจสอบ มีหนังสือเดินทางสัญชาติบังคลาเทศ แต่ไม่มีรอยตาประทับอนุญาตเข้าราชอาณาจักรไทยแต่อย่างใด ขณะนำตัวมารอการส่งกลับ ทุกคนร้องขอกินอาหาร โดยบอกว่าหิวมากไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างและอาหารอิสลาม มาให้กินประทังความหิวโหย ก่อนนำตัวไปสอบ เตรียมผลักดันกลับประเทศ เปิดปฏิบัติการล้างบางปรสิตรวบต่างด้าว ผงะเจอขายลอตเตอรี่คุยโวไม่กลัวเดี๋ยวมีลูกพี่มาช่วย โดยชุดปฏิบัติการพิเศษสภ.เมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.เมืองพัทยากว่า หนึ่งร้อย นาย ออกกวาดล้างจับกุมกลุ่มแรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทย รวมถึงทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต พบกลุ่มชาวลาวเดินเร่ขายลอตเตอรี่ เมื่อถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไม่มีความเกรงกลัวต่อความผิด กลับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าได้รับว่าจ้างจากคนไทย ให้นำฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาขาย โดยได้ค่าตอบแทนเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท หากขายหมดตามจำนวน ทั้งยังคุยโวว่าไม่กลัว เดี๋ยวมีลูกพี่มาช่วยกลับบ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมตัวทั้งหมดไปสภ.เมืองพัทยา เบื้องต้นสามารถควบคุมตัวกลุ่มแรงงานต่างด้าว ที่ทำงานอยู่ภายในตลาดรัตนากร รวมไปถึงกลุ่มต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยกว่า ห้าสิบ นาย ขายสินค้าทั่วเมืองพัทยา ส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีก่อนจะทำการผลักดันกลับประเทศ สี่จังหวัดลานนาตะวันออกประสานพลังชวนเที่ยวเหนือในนาม หนาวนี้กอดเหนือ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน Go to Get Go to Give โดยจัดขึ้น สอง ครั้ง คือครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนา ครั้งที่ สอง จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต ภายในงานประกอบไปด้วยการจำหน่ายสินค้าด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง มากกว่า ห้าสิบ บูธ การแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนา นิทรรศการด้านการท่องเที่ยวแบบหนาวนี้กอดเหนือ และการเจรจาธุรกิจเพื่อเชื่อมโยงนักธุรกิจ นักลงทุนผู้ส่งออก และผู้ซื้อที่มีศักยภาพ สร้างเครือข่ายขยายธุรกิจ พร้อมเปิดประตูสู่ตลาดใหม่กับกลุ่มผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อย ราย นายธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เปิดโครงการสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับกลุ่มจังหวัด ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้นำความรู้ทักษะและเทคโนโลยี มาพัฒนาสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เผยแพร่นวัตกรรม โครงการและสิ่งประดิษฐ์ตามสื่อต่างๆ เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มาตรฐานการอาชีวศึกษา และเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาของสำนักงานอาชีวศึกษา ตำรวจน้ำนราธิวาสช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส หลังพบชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนัก โดยลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในบ้านไม่สามารถออกมาได้ วางแผนไกด์ไลน์สำหรับเดินทางของชาวบ้านในพื้นที่ มอบน้ำดื่มแก่ผู้ประสบภัย เคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง ซึ่งปัจจุบันอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง ปัจจุบันดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยทั้งหมดมายังพื้นที่ปลอดภัยแนวโน้มสถานการณ์ในจังหวัดนราธิวาสยังคงมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงทั้งสามแม่น้ำสายหลัก เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นขอให้ตำรวจทุกนายดูแลทุกสุขและความปลอดภัยของการเกิดอุทกภัยให้กับชาวบ้านในครั้งนี้ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ